เสียงรถผู้ใด เอาเข้าบ่
สวัสดีครับ มาพี่น้อง มาจากโรงพยาบาล
สวัสดีจ้า ใส่ข้าวพร้อม
มาจากโรงพยาบาล เอาเอากับอันนี้มาใส่
หิวข้าว หิวข้าวหิวข้าวพี่น้อง
หิวข้าวมาจากโรงพยาบาลหิวข้าว
ขนาดว่ากินแล้วเดะมื้อเช้า
อืม
กินก็บ่อิ่มดอก
กินก็บ่อิ่ม
พุงใหญ่ มาจ้า
น้ำส้มใส่หมดแล้ววะ
จ้า
ไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวเทิงในนี่ง่วงนอน แต่ว่าบ่มีไข้หรือบ่ทันไข้
บ่ทันไข้
สิเอาแนวประคบให้อยู่ ถ้าเจ็บหวาแต่ว่าคงสิบ่เจ็บดอก เบิ่งท่าทางแล้ว กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวบ่ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งพี่น้องมาไว้อยู่ก็เลยบอกไปซื้อซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะเฮ้ยว่าซั่นอืม
ข้าวเจ้าเหลือแต่มื้อคืนนี้เลยเอามากิน
ครับ
อืม แซ่บพี่น้องจ้า
พาลูกไปฉีดวัคซีนครบกำหนดเพิ่น
ครบกำหนดแต่เดือนที่แล้ว
อืมค่ายากพอฉีดหลังได้ แต่ว่าฉีดกวางบ่บ่ได้แม่นบ่แม่
จ้ะ ทีนี้นัดอีกเทื่อปีหกเจ็ดพู้น
อืม
แม่นบ่ สี่
สองปีสองปี
สี่ สี่ปีครึ่งอะ
อืมสี่ปีครึ่งก็เหลืออีกสองปี
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปเฮ็ดแข้ว พาไปติดสเตอร์หน้า สเตอร์หน้าเพิ่นบ่มี
เคลือบซื่อๆไปเคลือบซื่อๆอย่าเคลือบฟูหลาย
ฮะ เจ้ เพิ่นว่าใส่แข้วเงินแข้วทอง สมกับดื้ออยู่ เสียงหยังอะเสียงตดบ่
บ่
เสียงหยังอืม
หมอฉีดยาให้โอ๊ยมดกัดซั่น
สมกับเพิ่นดื้ออยู่
หมอว่าอย่าฮ้องเด้อโอเคเพิ่นว่าเพิ่นบอกหมอโอเคเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ฮ้องเดะพอหมอจิ้มเข้าไปแล้วเพิ่นเอ๊ะคราวเดียวแล้วเพิ่นก็ว่าโอ๊ะโอ๊ะมดกัดเพิ่นว่า
แต่ว่าหมอ หมอปูบ่
อืม
ว่าหยัง
หมอจุนบ่ได้ฉีด
เดี๋ยวอ๋ออีกคนหนึ่งบ่แต่ว่าที่เพิ่นฉีดน่ะฉีดบ่เจ็บเดะแต่ข้อยไปฉีดวัคซีนก็บ่เจ็บเดะ
นิดเดียว
อืม
เอาแล้วๆเหรอเพิ่นบอกแน่ๆอย่าฮ้องเด้อเพิ่นว่าท่องอันอันหนึ่งฮอดสิบไว้ท่อง เอ บี ซี ก็ได้โอเคนี่ๆว่า
บ่คือตั้งแต่กี้เดะแต่ก่อนนี่ยามนั้นก็ฉีดฉีดฉีดแขนฉีดดากเนาะ
อืมฉีดหน้าขา
บ่ตอนผู้ใหญ่แล้วหวะซุมื้อแทงอันเดียวฉีดเข้าไปเลย
สโลย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม
เดี๋ยวใส่เขาเด้อ
อืม
แล้วโล
หิวข้าวหิวแรงย้านเจ้าของบ่อิ่มบัดนี้อิ่มจ้อย
เจ้าเคยฉีดวัคซีนจั่งซี้เขามาฉีดนำโรงเรียนบ่
ฉีดตั่ว ป. หนึ่ง
อืม
ต่อแถวกันฉีดตามเลขที่ ข้อยเลขที่เจ็ด
อืม ฉีดมาไข้ขึ้น มีการขู่กันพร้อมเดะ มึงอย่า มึงอย่าเกร็งเด้อ มึงอย่าเบ่งกล้ามเด้อว่าซั้น เข็มหักคาเดะว่าซั้น เว้า เว้าให้กันย้านนั่นนะ โอ้ย กูก็ย้านเข็มหักคา ข้อยยังจำฝังใจอยู่ จนมาฮอดซุมื้อนี้ล่ะ ข้อยว่า ถ้าเกร็ง เกิดอาการเกร็ง เกิด ยามหมอฉีดยาให้ข้อยนั่นนะ ข้อยสิบ่เกร็งบ่หยังนั่นแหม ยังย้านเข็ม เข็มหักคาจนว่าซุมื้อน่ะ ตั๋วกันกับหมู่ หมู่ตั๋วดอกหวา ม่วนเดะล่ะ
อ่า เผ็ด
หมู่ข้อย เขาเจ้ามี อิหยัง แอมโมเนียบ่
แอมโมเนีย
แอมโมเนียดมพร้อมเดะ ฉีดแล้วมี
เจ้าเอาบ่เอา เอาชิ้นบ่
เอา เอาซีน เอาซีน มีแอมโมเนียดมพร้อมเดะ
เพิ่นให้สำหรับคนที่สิเป็นลม
อือ เขาสิย้านนะ หมู่ข้อยดมอันนั้นนะ พอฮอดคิวเจ้าของ เหี่ยวแตกบ่ เหี่ยวใส่ส้งเลย ย้านหลาย เหี่ยวแตกเลยแหม
อืม
กลั้นบ่อยู่ว่ะ
ให้แน่ๆ
ถ้ามีเด็กน้อยอย่าบอก อย่าว่า อย่าไห้เดะ หมอสิฉีดยาเดะ อือ เพิ่นสิย้าน
อืม นี่นี่ไปมื้อเช้า หมอฉีดยา
อืม
บอกหมอ หมอฉีดยาแหน่ซั้น
ต้องเฮ็ดให้เพิ่นบ่ย้าน
เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นสิพาเพิ่นไปฉีดยานะ เพราะเพิ่นไปเห็นเห็นหมอเพิ่น อั่น ก็สิมีพยาบาลมาแนะนำเนาะ แนะนำเรื่องวัคซีนแหละ เพิ่นก็ว่าหมอฉีดยาแหน่ซั้น หมอ อั่น พยาบาลก็เลยว่าเดี๋ยวก่อน
วัดความสูง ชั่งน้ำหนัก วัดรอบหัว แม่นบ่
สูงเก้าสิบสาม
วัดรอบหัวเนาะเล็กน้อย
หนักสิบ สิบห้าครึ่ง รอบหัวสี่สิบสามบ่ สี่สิบสามหรือสี่สิบเก้านี่ล่ะ จำบ่ได้
เขาเจ้าบ่เขียนใส่ใบน้อยบ่
เขียน บ่ได้เบิ่ง
ในสมุดน่ะ
สามปี สาม ป๊าด แป๊บแป๊บนี่นี่สิสามปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งหัวแต่ออกหว่างหนึ่งนี่เนาะพี่น้อง คือจั่งหัวแต่อยู่โรงบาลหว่างหนึ่งนี่ สิสามปีละ ปัดโธ่ เร็วคักเนาะ คือจั่งข้อยหัวแต่เบ่งออกหว่างหนึ่งนี่ หว่างอยู่โรงบาลใดใดนี่
เราเลี้ยงซุมื้อ มันคือจะ
มันคือช้าตั่ว
อืม
คนเขามาเห็นเขาเห็นเนเน่ ป๊าด มาใหญ่แท้
ใหญ่เร็วแท้
ทั้งทั้งที่แม่นจริงจริงเพิ่นก็ตามวัยล่ะ หมอว่า โอ้ พัฒนาการดีอยู่เพิ่นว่า อั่น ร้องเพลงก็เก่งซั้น ไปโรงบาลร้องเพลงขับโรงบาลแหมพี่น้อง
คือบ่ร้องร้องใต้ให้เพิ่น บ่บอกเพิ่นร้องร้องใต้
หมอเลยถามว่าร้องเพลงหยังได้แหน่ ร้องให้หมอฟังดูซั้น ร้องมีเด็กน้อยอยู่สองสามคนเนาะ คนอื่นเขาบ่ดื้อ เนเน่ดื้ออยู่ผู้เดียว ร้องเพลงอยู่ผู้เดียว แฮ่งย้านพยาบาลเพิ่นรำคาญ เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกหวา เพิ่นก็ว่าตามประสาเด็กน้อย อั่น มันเป็นนำพัฒนาการเพิ่น เพิ่นว่า
ไหนจะว่ามีของเล่น
หึ
ของเล่น
จ้ะ บ่มีเลยเนาะ
อืม
เพิ่นว่า อั่น บ่เป็นหยังดอก มันเป็นนำพัฒนาการเพิ่น เพิ่นก็สิซนตามวัยเพิ่นล่ะ หมอว่า
เอาเด็กน้อยบ่บ่ดื้อก็มันบ่แม่นเด็กน้อยแหล้วเนาะ
แต่เพิ่นบ่ได้ดื้อ จั่งซั้นเพิ่นดื้อแบบว่าร้องเพลงอิหยังจั่งซี้แหม แม่ย้านรบกวนคนอื่น แม่บ่อยากให้เสียงดัง
ไปไปก่อนพี่น้องแค่ว่าบ่แม่นข้าวข้าวนี่บ่แม่นอันนั้นเด้อข้าวข้าวหุงแต่มื้อคืนพู้นแต่ว่าเสียดายก็เลยสิเอาครก
ซาวให้ ซาวให้ดำ
มาข้าวให้ดำไอ้ขาวกินแล้ว อืมหมายา อืมหมายามันมันจะมานอนอยู่นี่ครับผม
มันก็
มานอนเฝ้าเฮียนให้
มาเฝ้าให้เฮาก็ได้ผลประโยชน์นำมันเฮาก็ให้มันกิน
อืม หมายาหมายา
ดำมามาดำดำ
สวัสดีครับ อืมมันก็ไปกิน